สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAT Talk นะครับเอาความรู้สาระดีๆเกี่ยวกับการเทรดมาฝากเพื่อนๆประจำทุกสัปดาห์เลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมให้ชื่อหัวข้อว่า Set Zero นะครับสำหรับคนอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะทำระบบเทรดใหม่ๆในปีนี้นะครับบางคนอาจจะเกิดความไม่พอใจในระบบเทรดของตัวเอง บางคนอาจจะขาดทุนจนทำให้ท้อแท้นะครับเรามาดูซิว่าเราถึงจุดที่ต้อง Set Zero แล้วหรือยังเนาะแต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ใครอยากมีความรู้เกี่ยวกับ Forex ดีๆนะครับ Basic Basic เลยเข้าไปดูใน playlist นะครับชื่อ Broker นะครับเรื่องเกี่ยวกับเบื้องหลังระบบ Forex ที่เรากำลังเทรดกันอยู่นะฮะเราจะได้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังเล่นกับอะไรอยู่ กลไกเบื้องหลังของมันเป็นยังไง ระบบของแต่ละบัญชีเป็นยังไง เพื่อนๆจะได้เป็นความรู้เอาไว้นะครับ แล้วก็ในนี้ผมพูดถึง IC Market ด้วยทำไมต้องเทรดกับ IC Market นะครับ ลองไปฟังกันดูนะ ถ้าฟังแล้วอยากจะสมัครลิงก์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครไม่สมัครไม่ว่ากันนะครับ ฟังเป็นความรู้เอาไว้ก็ยังดี แต่ถ้าใครสมัครจากลิงก์ของผมใต้คลิปเนี่ยเดี๋ยวผมมีกลุ่ม Thank you Video นะครับ เป็นกลุ่ม Facebook นี่แหละที่ เอาไว้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่สมัคร IC Market ผ่านลิงก์ของผมนะครับข้างในนี้ก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับสามสิบ เกือบ สี่สิบ คลิปละ มีอยู่ สาม ซีซั่นด้วยกันแชร์ระบบเทรด สอง ระบบที่ใช้สอบกองทุนเนาะ ถ้าใครสมัครมาแล้วอย่าลืมทักมาบอกผมนะครับ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มนะฮะ แล้วถ้าใครแค่อยากจะสนับสนุนช่องเฉยๆชอบแนวทางของช่องเรานะครับ มีปุ่มสนับสนุนใต้คลิปนะครับ จะสมัครเป็น Membership ก็ได้ จะ Super Thanks Super Chat Super Sticker ในคลิปในไลฟ์เรามีแล้วนะครับ สนับสนุนผ่านช่องทางนี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับกลับมาเรื่อง set zero ของเราดีกว่านะครับว่าทำไมเราต้องมาเซตศูนย์ตั้งตัวใหม่นะครับบางคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหากับการเทรดแล้วขาดทุนต่อเนื่องมาตลอดเลยนะครับหรือบางคนอาจจะมีระบบที่ดีแล้วแต่ว่าระบบเนี่ยก็เริ่มจะ ลดประสิทธิภาพลงไปเรื่อยๆหรือถ้าหนักๆเนี่ยเสียจนขาดความมั่นใจในแนวทางของตัวเองไปแล้วเนาะเขาบอกว่าปีใหม่เริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้น set zero ก็อาจจะเป็นทางออกหนึ่งได้เนาะเราใช้ช่วงเวลาเนี่ยในการรีเซ็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งแนวคิดของเราระบบเทรดของเราแล้วเริ่มพัฒนามันใหม่อาจจะเป็นทางออกที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถกลับมาเทรดได้อย่างเขาเรียกว่ามั่นคงเนาะแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วถามว่า เมื่อไหร่เราควร set zero ตอนนี้เราควร set zero แล้วหรือยังผมมี guideline มาให้นะครับเมื่อไหร่ที่เราควร set zero ก็คือ หนึ่ง ระบบที่เราใช้อยู่เนี่ยในระยะยาวมันไม่ทำกำไรแฮะตอน backtest ทำกำไรอย่างดีร้อยไม้ได้กำไรโอ้หลายหลายสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏว่าของจริงเทรดมา ร้อยไม้เหมือนเดิมทำตามระบบทำตามทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ผลกำไรกลับออกมาตรงกันข้ามนะครับติดลบ อันนี้ถึงเวลาที่เราต้องทบทวนหรือเราจะลองมา reset set zero กันดูนะครับสองเรารู้สึกว่ากฎของเราเนี่ยมันปฏิบัติตามยากเหลือเกิน กฎของเราเวลาเทรดไปปุ๊บมันเริ่มบิ้วทำให้อารมณ์เกิดขึ้นแล้วทำให้เราตัดสินใจด้วยอารมณ์ตลอดตลอด นั่นหมายความว่าระบบเทรดของเราอาจจะยังไม่ rigid พอหรือเปล่า หรือด้วยระบบเทรดของเรามันทำให้เราอยู่หน้าจอมากเกินไปหรือเปล่า มันทำให้เราเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหมือนราคากราฟที่มันขึ้นลงเนาะ และสุดท้ายเราก็ทำตามอารมณ์มากกว่ากฎหรือกติกาที่เราตั้งเอาไว้ในระบบ สาม เราเทรดไปแล้ว ระบบนี้มันเอื้อต่อการทำให้เราขาดวินัยมากๆเลยนะครับ บางคนออกแบบระบบได้ rigid ดีแล้ว เข้มงวดดีแล้ว แต่กฎนั้นมันค่อนข้างจะเข้มงวดเกินไปทำให้เราปฏิบัติตัวตามได้ยาก มันก็ส่งผลให้เราเนี่ยทำผิดกฎทำผิดวินัยซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องสังเกตตัวเองเนาะว่าระบบที่เราคิดออกมาทำออกมาแล้วเนี่ยมันทำยากในทางปฏิบัติหรือเปล่า หรือ สี่ นะฮะ เราสูญเสียความมั่นใจไปหมดแล้วกับระบบเดิมๆนะครับ ไม่แน่ใจแล้วว่าไอ้ระบบที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันทำให้เรายังกำไรได้อยู่จริงหรือเปล่านะครับ เมื่อใดที่เราเสียสิ้นศรัทธาไปแล้วนะการที่เราจะทำตามนั้นมันก็ยากนะครับ ถือโอกาสพวกนี้เซตระบบมันใหม่ทำระบบมันใหม่ ลองดูซิ ลองอีกสักตั้งซิ เราจะสู้กับมันได้ไหมนะฮะสำหรับตัวผมเองแชร์ประสบการณ์ได้เลย การเซตระบบใหม่เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยในการช่วงเทรด สองถึงสาม ปีแรกนะครับ เราต้องหาระบบที่เราชอบให้เจอ หาระบบที่เหมาะกับเราจริงๆ แล้วเราสามารถทำมันได้ในไลฟ์สไตล์ของเรา ชีวิตประจำวันของเราทำได้โดยไม่อึดอัดนะครับ กว่าจะทำได้มันต้องทดสอบแล้วก็กว่าจะลงตัวบนใช้เวลาเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเราไม่เซตใหม่วันนี้ เราไม่เริ่มต้นใหม่วันนี้นะครับแล้วเรายังถูไถมันไปเรื่อยๆเนี่ยทั้งๆที่ผลมันก็ไม่ได้ออกมาดีเนาะผมว่ามันน่าจะสร้างความเสียหายได้มากกว่ากันนะสำหรับตัวผมเอง set zero มาหลายรอบแล้วนะครับแต่เพื่อนๆต้องแยกตรงนี้นิดนึงนะการ set zero ต้องไม่ให้ตัวเราเองเนี่ยออกไปในเชิงของแนว system hopping นะครับก็คือการกระโดดจากระบบนี้ใช้แค่ สองสาม ทีกระโดดไปอีกแล้ว หรือว่า back test มาร้อยไม้เทสจริง สามสี่ ไม้ไม่ได้ผลติดลบเปลี่ยนไปใช้ระบบอื่นอีกแล้วนะครับคนที่จะ set zero ต้องมั่นใจตรงนี้นิดนึงนะครับว่าเราไม่ใช่พวกเปลี่ยนระบบไปมาทั้งๆที่ยังไม่ได้ให้โอกาสมันอย่างเพียงพอเลยเนาะเขาบอกว่าขั้นตอนการรีเซ็ตอันดับแรกเลยนะครับเราต้องรีเซ็ต mindset ตัวเองนะครับคิดให้เหมือนว่าเราเนี่ยกลับไปเป็นมือใหม่อีกครั้งนึงเลยนะครับจำได้ไหมว่าช่วงใหม่ๆเรามีความรู้สึกยังไงเรามี passion ขนาดไหนแต่สิ่งที่เรามีตอนนั้นนะครับเราอาจจะยังไม่มีความรู้หรือประสบการณ์ ทีนี้ถึงเวลาที่เรา reset mindset กลับไปเป็นมือใหม่อีกครั้งขอให้ feeling และอารมณ์ยังคงอยู่เนาะแต่ว่าเราใส่ความรู้และประสบการณ์ที่เราได้รับมาแล้วเนี่ยกลับเข้าไปเราจะเป็นมือใหม่ที่ไม่ใช่มือใหม่ที่ไร้เดียงสา เพราะครั้งนี้เรามากับความรู้และเรารู้เท่าถึงการแล้วว่าตลาดนี้มันคืออะไรเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำเราจะได้วางแผนให้อย่างดีระมัดระวังมากขึ้น แต่กว่าจะกลับไปจุดนั้นได้นะครับเขาบอกว่าเราต้องยอมรับว่าระบบที่เราเคยทำเดิมๆอะไรที่เราทำเหมือนเดิมซ้ำๆที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะไม่ work แล้วเราก็พร้อมที่จะต้องเปลี่ยนแปลงมันหรือว่าทิ้งมันไปเลยถ้าถ้ามันไม่ดีพออันนี้เราต้องยอมรับก่อนว่า เราทำในอดีตมาได้ไม่ดี สอง สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแม้ว่ามันอาจจะขัดกับแนวคิดเดิมๆนะบางคนก็อาจจะยังยึดติดว่าเราต้องสาย price action เท่านั้น indicator เราไม่เอาแต่ว่าเท่าที่ผ่านมา price action เราทำมันดีที่สุดแล้วมันก็ยังไม่ work อีกเราอาจจะต้องลองให้โอกาสบ้างหรือเปล่า indicator แบบไหนที่มันจะช่วยส่งเสริมให้ price action ที่เราถนัดที่เราชอบเนี่ยมันทำได้ดีกว่าเดิมต้องลองเปิดรับดูนะครับแม้จะเรียนจากอาจารย์มาอาจารย์บอกว่าอุ้ย indicator นี่มันเป็นเรื่องของหลอกเด็กมันเป็น lagging indicator มันจะช่วยอะไรเราได้แต่บางคนเขาใช้แล้วได้ผลนะเออเพราะฉะนั้นเปิดใจเรียนรู้กับมันด้วยนะครับข้อสาม ให้เราตั้งเป้าหมายให้ชัดตั้งแต่ต้นเลยว่าเราจะสร้างระบบที่มีความเสถียร มีความ consistency ในระยะยาวและเราจะไม่ทำเหมือนเดิมนะครับถ้าใครเคยเป็นคนที่คิดตอนเข้าตลาดมาว่าเราจะกำไรเยอะๆเราจะรวยเร็วๆภายในระยะเวลาสั้นๆเวลาที่เราจะเริ่มมา reset หรือ set zero ตัวเองเนี่ยต้องคิดแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามี mindset ในการเริ่มต้นที่ถูกต้องขั้นตอนต่อๆไปมันก็จะถูกต้องด้วยบางคนติดกับอยู่อันนี้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เข้าตลาดคิดว่ารวยเร็วๆรวยง่ายๆมันก็พาไปสู่การศึกษาระบบที่ผิดพาเราไปใช้ position size ที่ผิดมันพาเราไป bet ไม่คำนวณความเสี่ยงเพราะฉะนั้น reset mindset ตัวเองให้ได้แล้วก็ตั้งเป้าหมายใหม่กับมันเนาะ ข้อสองอันนี้สำคัญเลยนะฮะ อดีตที่เราผ่านๆมาเนี่ยเราต้องเอามันมาทบทวนทบทวนเสร็จแล้วเราต้องคัดกรองมันออกมาด้วยว่าอันไหนเป็นสิ่งที่เราทำได้ดีควรเก็บไว้นะหรืออันไหนที่เราควรทิ้งถ้าเราทำไม่ดีอย่างเช่นก่อนหน้านี้เราออกแบบระบบมาอย่างดีสิ่งที่เราทำได้ดีคือเราทำตามระบบเป๊ะๆเลยแต่สุดท้ายมันขาดทุนเพราะฉะนั้นแยกสองส่วนนี้ออกมาส่วนที่เราจะทิ้งคือระบบที่มันใช้ไม่ได้มันอาจจะไม่ทำกำไรแต่สิ่งที่เราทำได้ดีคือวินัยและความอดทนของเราที่ทำตามระบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราคัดกรองตรงนี้ออกมาเพื่อให้รู้ว่าจุดที่เราทำได้ดีอยู่แล้วคืออะไรบางคนไม่ดีทั้งสองอย่างเลยไม่ดีทั้งวินัยไม่ดีทั้งระบบนะครับแต่ว่าเออเรามีสิ่งดีเหมือนกันนี่หว่าเราคุมความเสี่ยงได้ดีทุกครั้งที่เราเสียเราเสียไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลยมันก็ถือเป็นข้อดีของเราซึ่งเราสามารถเก็บเอาไว้ใช้ในการพัฒนาระบบต่อไปที่เรากำลังจะเริ่มขึ้นก็ได้นะครับส่วนอะไรที่ควรจะทิ้งพฤติกรรมการ overtrade ก็ตามการไปเทรดแบบแก้แค้นก็ตามหรือ เทรดแบบไม่มีวินัย แหกกฎอยู่ตลอดเลย หรือเราชอบเอาระบบใหม่ๆของคนอื่นเอามาเสียบกลางคันเวลาที่เราเทรดอย่างเงี้ย ซึ่งระบบพวกนั้นเราควรทิ้งไปซะ เพราะมันมันยังไม่เคยพิสูจน์ด้วยซ้ำว่ามันทำกำไรได้จริงไหม เพราะฉะนั้นแยกออกมาให้ได้ เป็นส่วนๆทบทวนตัวเองซะในแง่มุมต่างๆ อะไรที่ดีพามันไปต่อ อะไรที่มันแย่ทิ้งมันไว้ตรงนี้และอย่าทำอีก ข้อ สาม ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้ก็อยากจะทำระบบออกมาใหม่ใช่ไหม บางคนก็อยากจะรู้ขั้นตอนพัฒนาระบบว่ามันทำยังไงนะครับ ผมบอกกับเพื่อนๆในไลฟ์ไว้เลยว่าปีนี้นะครับ TAT Live ทุกวันพุธผมจะทำการ back test สด หรือการสร้างระบบสดให้กับเพื่อนๆดูนะฮะว่าขั้นตอนเวลาผมพัฒนาระบบขึ้นมาแต่ละอันเนี่ยผมคิดยังไงและผม test ยังไง ผมเรียนรู้กับมันยังไง จะทำซ้ำให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับว่าวิธีการออกแบบวิธีการดีไซน์วิธีการควบคุมของผม ผมคิดยังไงเวลาเจอปิ๊งแวบผมทำยังไง เพื่อนๆจะได้ดูสดจากในนั้นเนาะเพราะฉะนั้นปีนี้พลาดไม่ได้นะ TAT Live ของเรา ผมก็จะพัฒนาระบบให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะซึ่งในนี้เขาบอกเอาไว้ว่าวิธีที่เราจะออกแบบระบบใหม่เนี่ยมีอะไรที่เราต้อง concern สามอัน หนึ่ง ก็คือเลือกแนวทางการเทรดให้มันเหมาะสมกับตัวเราเองเนาะเทรดเดอร์บางคนเนี่ยก็ถนัด price action ในขณะที่บางคนก็ใช้ indicator เหมือนที่บอกไป อันนี้เราหาตัวเองให้เจอว่าเราชอบแบบไหน เอาความชอบแล้วก็จริงๆ ถ้าเรามีความถนัดกับเครื่องมือนั้นๆนะยิ่งดีนะครับ เอามาต่อยอดได้ แต่ว่าถ้าเราลองมาจนถึงสุดทางแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ work เราก็หาอันใหม่ได้นะครับ แต่เพื่อนๆคงถามแหละว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราทำมันสุดทางหรือยัง ถ้าเพื่อนๆยังไม่มั่นใจแสดงว่าเพื่อนๆยังทำไม่สุดนะ เพราะฉะนั้นการทำระบบใหม่เพื่อนๆก็เอาไอ้ตัวเดิมที่เพื่อนๆไว้ใจมันละเอามาทำต่อในรูปแบบต่างๆ ให้มันสุดทางดูซิว่าจริงๆมันเป็นปัญหาที่ price action หรือ indicator หรือเปล่า หรือจริงๆมันเป็นปัญหาที่ตัวเราเองนะฮะ แต่เครื่องมือเนี่ยมันเหมาะกับเราแล้ว หรือระบบที่มันเหมาะสมกับเราเนี่ยมันควรเป็น time frame ไหน บางคนทำงานประจำแต่ไปเทรด time frame ห้านาที สิบห้า นาทีไม่ work แน่นอน คุณทำงานประจำอยู่ คุณมีเวลาดูแค่ไหน ทุก สี่ ชั่วโมงสามารถทำได้ไหม หรืออยากดูแค่วันละครั้ง ตรงนี้ก็ส่งผลต่อการสร้างระบบของเราเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเคยแชร์แล้วเนอะเมื่อก่อนผมเคยเทรดสั้นอยู่นะฮะ แต่ว่างานการเราทิ้งไม่ได้ เพราะการเทรดสมัยนั้นเราก็ยังไม่ได้ consistency เราก็เลยเลือกที่จะทำมันไปควบคู่กัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนระบบว่า เอ้ย วันละครั้งเราทำได้ เราก็ยึดอันนั้นมาเป็นสไตล์ของเรา เหมาะกับชีวิตประจำวันของเรามากกว่า ซึ่งตรงนี้ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมรวมถึงสินทรัพย์หรือคู่เงินที่เราจะเข้าไปเทรดนะครับ มันเหมาะกับเราไหม คู่เงินบางคู่เนี่ย ตอนช่วงที่เราเทรดมันไม่วิ่งเลย แต่เราก็ยังจะไปทู่ซี้เทรดมันนะครับ อันนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าสินทรัพย์เนี่ยมันไม่ได้เข้ากับตัวเราเลยนะฮะสำหรับข้อที่สองนะครับ ระบบที่เราจะออกแบบใหม่ ก่อนหน้านี้เราเคยสร้างกฎกติกาการเข้าออกออเดอร์ชัดเจนเพียงพอแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวใน back test เนี่ยผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่า การออกแบบระบบการเข้าการออกแบบไหนที่เรียกว่า rigid แบบไหนที่ชัดเจน แบบไหนที่ไม่ชัดเจน มันยังต้องพึ่งพาการตัดสินใจอยู่เยอะ ซึ่งนั่นแหละตัวสำคัญที่ทำให้เกิดอารมณ์ทำให้เกิดการตัดสินใจหน้างานที่อาจจะไม่ถูกต้อง แบบไหน signal อะไรที่เราจะกำหนดมัน เราจะทำให้ชัดเจนได้ยังไง เดี๋ยวผมจะมีสาธิตให้ดูในไลฟ์ไปด้วยเนาะ และอีกอันนึงในหัวข้อนี้เหมือนกันเขาบอกว่าหลีกเลี่ยงไอ้กฎที่มันซับซ้อนเกินไปเงื่อนไข สิบ อย่างถึงได้เทรด <laughs> อันนี้พอถึงเวลาจริงๆเพื่อนๆอดทนไม่ถึง สิบ หรอก เพราะว่าราคามันวิ่งปุ๊ดปาดรอใจเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จริงๆต้องรอครบ สิบ มันถึงจะออกออเดอร์ แต่เราทนไม่ไหวแล้วอะนะครับโยนออเดอร์ลงไปเลย สุดท้ายก็แหกระบบนะครับ maintain ระบบที่เราออกแบบไว้ไม่ได้ เพราะระบบมันอาจจะยากเกินไปสำหรับการปฏิบัติตามเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้อง concern เหมือนกันนะครับ หรือสุดท้ายนะครับ การบริหารความเสี่ยงแบบเดิมๆ เราใช้เทคนิคอะไร เรากำหนดดอดาวยังไง เรากำหนด risk per trade ยังไง ของเดิมมันมีผลทำให้เราพังมาถึงทุกวันนี้ไหม แล้วของใหม่ที่เราจะไปต่อจากนี้ล่ะ แบบไหนที่มันเหมาะกับเรา บางคนไม่ใช้ stop loss จริงๆ ไม่ไม่ผิดเลยนะครับ แต่ว่าเราทนกับมันได้หรือเปล่า เราออกแบบความเสี่ยงที่มันเหมาะสมให้พอทนกับการที่ไม่มี stop loss ได้หรือเปล่า มีการคำนวณที่ดีแล้วหรือยัง อันนี้สำคัญ หรือ position size ที่เราใช้เนี่ย บางคนก็เคยใช้ไซส์ที่มันใหญ่มากๆเลยไม้หนึ่งถ้าโดน stop loss ทีเสียที ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเราก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเนาะ เสียที ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ใจมันแป้วเนาะ แล้วมันก็ทำให้ผ่านการเทรดหลังจากนั้นเสียหายไปด้วย ไม่ว่าจะล้างแค้นเอาคืนหรือว่าหมดกำลังใจ แต่ว่ายังไงก็ต้องเทรดหวังให้มันฟลุกกลับมานะครับ ตรงนี้เราเอามาทบทวนกันด้วยนะครับ หรือสุดท้ายนะครับ Risk reward ที่มันคุ้มค่ากับของเราเนี่ย มันควรจะเป็นแบบไหน บางคนใช้ หนึ่งต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับ เสียทีละ หนึ่ง ได้ทีละ ศูนย์จุดห้า มีเพื่อนๆทักแชทมาถามผมเหมือนกันว่า ถ้าระบบเทรดผมเป็นอย่างนี้จะรอดไหม ผมตอบไม่ได้เลย มันขึ้นอยู่กับระบบเทรดของเราที่ test มาเป็นยังไงนะครับ win rate ของเราเป็นยังไง ดอดาวของเราเป็นยังไงนะครับ โดนไม้หนึ่งหนักๆเนี่ยเราทนได้ไหม ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้ขั้นตอนนี้สำคัญ เดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์นะครับ ข้อ สี่ อันนี้ก็สำคัญมากๆ หลังจากที่มีการ back test เสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเทรดจริงบางคนชอบใช้ Demo Account นะครับในการเทรด บางคนเนี่ยได้รับคำแนะนำมาว่าเทรด demo ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าผมแนะนำนะ อย่าเทรด demo เลย มันไม่ได้ feeling <laughs> เพราะฉะนั้นเราไปใช้พอร์ตฝากเงินเล็กๆ น้อยๆ เป็นตัว forward test ตรงนี้มันจะทำให้เราใส่ใจกับออเดอร์ใส่ใจกับพอร์ตนี้มากกว่าพอร์ต demo เพราะเราเคยใช่ไหม เวลากดพอร์ต demo แล้วก็กดทิ้งทิ้งพอถึงเวลาจะบวกจะลบเราก็ไม่สนใจก็แค่ปิด มันไม่ได้มีอารมณ์ความรู้สึกเกี่ยวข้องด้วย แต่ถ้าเราใช้เงินจริงเนี่ยมากน้อย มันก็เป็นเงินของเราเนาะเราก็จะมีความเป็นเจ้าของของมัน เราจะใส่ใจมันมากขึ้นนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัว แต่ถ้าใคร demo ได้ก็ดีเลยไม่ต้องเสียเงินนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาวิเคราะห์ดูว่าสถิติที่มันออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ด้วยว่าเอ้เราวิธีการคำนวณ win rate การคำนวณ risk per trade การคำนวณดอดาวของเราทำยังไงนะฮะเราต้องวิเคราะห์ระบบของเราให้มีพารามิเตอร์พวกนี้ให้ชัดเจนก่อนที่เราจะเอาไปเทรดจริงนะฮะแล้วก็ถ้าสมมุติเรา back test ไปเรา forward test ไปผลมันออกไม่ได้เป็นที่น่าพอใจ เราจะทำระบบใหม่ เราจะแก้ไขมันยังไงไม่ให้รู้สึกว่ามันไป overfit overfit ก็หมายความว่าเราพยายามทำระบบของเราให้เข้ากับอดีตมากเกินไป จนไม่สามารถรองรับอนาคตได้ ตรงนี้มันก็มีวิธีการเหมือนกันเนาะ เพราะบางคนพยายามจะไปรีดไปเค้นกับระบบนะครับ optimize มันจนซะกระดิกไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปัญหาในการเทรดไปในอนาคตเหมือนกัน เพราะมันแทบจะไม่มี room ไม่มี gap เลย และเมื่อมีระบบเทรดแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าใครมีข้อนี้แล้วทำได้ดีนะครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วย แต่คนส่วนใหญ่มีปัญหานะครับ ก็คือเรื่องวินัยในการเทรด รวมถึงวินัยในการติดตามผลด้วยนะครับ การที่เราเขียนไอ้ trading plan ของเราออกมา เขียนระบบออกมาเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องยาก สิ่งที่ยากที่สุดคือตอนเอามันไปเทรดจริง ตอนเอามันไปทำตามต่างหาก ซึ่งส่วนใหญ่จะตกม้าตายตรงนี้ และที่สำคัญคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่จด Trading Journal ด้วย <laughs> ตรงนี้ก็ยิ่งไปใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถหาจุดอ่อนจุดบกพร่องของระบบของเราได้เลย เราไม่รู้เลยว่าระบบของเราเนี่ยมันดีหรือไม่ดี หรือบางครั้งที่เราเทรดไปเนี่ยมันเทรดไปด้วยอารมณ์นอกระบบ พอผลรวมๆไปทางสุดท้ายมันขาดทุนเราก็จะโทษระบบทั้งๆที่จริงๆมันเป็นที่ตัวเราเองนะฮะ เพราะฉะนั้นการจะรู้ว่าใครเป็นคนผิดเนี่ยคุณต้องทำ Trading Journal เพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าระบบมันผิดนะ หรือว่าตัวเราเองเราจะได้แก้ให้มันถูกจุด ถ้าระบบยังไม่ดีไปแก้ที่ระบบ ถ้าตัวเราไม่ดีเราจะได้แก้ที่ตัวเราสำหรับ Key Point ในวันนี้นะครับผมสรุปสั้นๆ อันดับแรกเลย Set Zero เนี่ยมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนระบบเทรดเนาะแต่มันเป็นการรีเซ็ต mindset ของเรา วิธีคิดของเรา วินัยของเรา ให้โอกาสเนี่ยเป็นโอกาสที่เราจะทิ้งแนวคิดเดิมๆที่มันพาเราไปสู่ทางล้มเหลว แล้วก็ใช้โอกาสเนี่ยสร้างระบบใหม่ที่มันแข็งแกร่งขึ้นมาทดแทนเนาะ และสุดท้ายเนี่ยเทรดเดอร์ทุกคนที่ประสบความสำเร็จเนาะ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาด แต่เป็นคนที่ปรับตัวได้ ปรับตัวกับความล้มเหลวที่พบ แล้วเขาก็พัฒนาตัวเองจากความล้มเหลวนั้นตลอดตลอด ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ ผมเชื่อว่า mindset เนี่ยมันจะอยู่กับเราตลอด ต่อให้เราเทรดแล้วมีกำไรก็ตาม ผมเชื่อว่าความผิดพลาดมันยังเกิดขึ้น แต่ว่า mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จคือเขาไม่ยอมแพ้ แล้วเขาพยายามปรับตัวเองเรื่อยๆ ทำยังไงให้ดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็เป็นบทสรุปที่ผมเอามาฝากกันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าระบบเทรดหรือการเทรดของเราไม่เป็นไปตามแผน ไม่สามารถทำกำไรได้ ยังขาดทุนเยอะอยู่ ลองมา set zero กันเนาะ แล้วก็ลองเริ่มต้นใหม่ไปในปีนี้ เดี๋ยวเราทำระบบไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ ดีไม่ดีปีนี้ก็จะเป็น turning point สำคัญของเพื่อนๆในเส้นทางการเทรดก็ได้เนาะ คลิปนี้เอามา ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ เพื่อให้เพื่อนๆไปเจอกันในไลฟ์เยอะๆนะครับ เขาเรียกว่าขุดบ่อล่อปลาก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในไลฟ์ว่า เราจะได้เห็นอะไร เราจะช่วยอะไรกันได้บ้าง หรือใครเก่งแล้วมาแนะนำผมด้วยเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ แล้วอย่าลืมไปพบกันในไลฟ์นะครับ ทุกวันพุธสองทุ่มตรงนะครับ เข้าไปคุยเข้าไปแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ นอกจากที่ผมจะสร้างระบบแล้วก็backtest ให้เพื่อนๆดู ผมก็จะเอาข่าวในสัปดาห์นั้นมาเล่าให้ฟังด้วยว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ช่วงนี้ผมก็กำลังจะเริ่มเรียน fundamental อย่างจริงจังนะครับ ก็จะติดตามพวกสภาพเศรษฐกิจนะครับทำยังไงให้พัฒนาตัวเองทางด้านนี้ขึ้นมา จะเป็นยังไงไปเจอกันในไลฟ์ละกันนะครับสำหรับใครที่สมัคร IC Market จากลิงก์ด้านล่างคลิปของผมนะครับ อย่าลืมทักมาหาผมนะ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม Thank you Video นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ